สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ มีข่าวดีมาแจ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้วันอังคารที่ สิบห้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกา นายวัฒพงศ์สุขใส ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดภูเก็ต ร่วมตรวจพื้นที่เพื่อเตรียมการต้อนรับเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ณ ที่พักสงฆ์ดอยเทพนิมิตร อำเภอกระทู้ จังหวัดภูเก็ต และร่วมประชุมเพื่อเตรียมการต้อนรับ ณ สำนักงานเทศบาลป่าตอง ตำบลป่าตอง อำเภอ กระทู้ จังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งก็วันนี้นะคะ วันที่ สิบเก้า นะคะ เจ้าคุณพระจะเดินทางไปที่ภูเก็ตนะคะ ใครที่อยู่แถวๆนั้นนะคะ อย่าลืมไปให้การต้อนรับเจ้าคุณพระสินีนาฏกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ